สวัสดีครับ
ใช้ลงมาแม่
วันนี้พาพี่น้องมาดูวัวไทยเรานะครับผม วัวคุณตาช่างต่อยนะครับ วัวไทย วัวไทยกระโดนไทยแท้ <laughs>
ยังไม่ยังว่าสั้นตัวขาย
คุณตาอยากขาย
ไงเลย
เจ็ดตัว นี่เนาะไทยกระโดน
บ่ได้เขาเบิ่งได้เนาะ
ไทยกระโดน
บ่ได้เบิ่งจุดมือตานี่
โทรให้ใครมาดูดีวะ
อ่า ว่านั่นมันหักใหญ่บ่อ่าเมื่อกี้นะ
อันนี้
เมื่อตะกี้นั่นนะโชคนะ
หลายโตดอกแม่นแม่นแม่น
โชคนะ
อืม
โตสองโตจะมาเลี้ยงก็เรียกได้กำไร
ฮะ
เงินไม่ค่อยเยอะ
ขายทุกตัว บ่ขายขายหมดคม <laughs> เจ็ดตัว เอาเท่าไดพ่อใหญ่เท่าได บ้า ไทยโดนไทยโดน
ไหน
ไทยโดน
ว่าสาวได้นี่ มันเลยดูเลย
บ้า งัวสาว
ซื้อมาซื้อมาหน่อยแห้งเลย
เด้อ
ตอนนี้มาซื้อมาหน่อยได้แบบนี้ เจ็บมันปีหน่อย
งัวสาวงัวสาว
ซื้อมาโหน่อยก็นั่น
จูงมาใส่กระไปเลย
เจ้าของคน
จูงมาใส่กระไป
เรียกเรียกหน่อย มักลีลามันใหญ่
เมียบัตร
โอ้
ไม่สวย
อันแรกก็พวกสังแหละพวกสังน้ำบดท่านน้ำก็เลยไป
เดี๋ยว
พวกสัง
แม่สาวได้นี่เขาเหี่ยวแห้ง
หอยแบบนี้ปล่อยว่าว ผมไม่น้ำสวย กินเหล้าเก่ง กินเหล้า
นั่นแล้วมีมุม
กินเหล้าเราตีกัน ได้เจ้าของหัวแตกไว้อีกแล้ว
คนละหลัดมันแตกง่ายเลย
เบิดแตกงาน สดได้คอนที่ตะปูเนาะเดี๋ยวเขาชาติชาติที่เรามันต้น
ขายหมดโคม
บนหัวลานน่ะนะ
ขายหมดโคมแล้วเท่าไหร่
ใช้ใช้มันไหนได้
แสนหนึ่ง
เดี๋ยวไป
อ่ะพาไปดู วัวไทย นั่นนั่นนั่นเบิ่งแม่พันธุ์แน่ แม่พันธุ์แม่มื่น งัวไทยงัวไทย โอ้บรรยากาศสดๆจากทุ่งนาครับ
ฮะ เอายัง
แม่พันธุ์แม่มื่น
ซื้อมาไล่บันไดน่ะ
ฮะ
ซื้อมาไล่บันได
ยังว่าสองตัวสามหมื่นสอง
นี่นะ
เออ
อ่ะสองโตสามหมื่นสอง
ไปบ่ได้
ซ้ำ
โอ้ยซื้อ
ขนาดคนป่วยเลยนี่ มันยังขายแพงอยู่
มา
ว่าจะเอาสามหมื่นห้าคน บอกบนหน้าก็จะเป็นแผ่นบนหน้าก็จะสูงกันแพงสูงคือน้องแพง เอาไฟก็จะได้เลยครับ สื่อแต่เป็นแพงมันง่วงก็เลยแพงไปเลย ง้ออาคมนะ อาคมหรืออาคมอาคมเนาะ อาคมอาคมที่เราเอง ขนาดโซ่เลย
กินเราหลายโซ่ โอ้แม่พันธุ์ไทยกระโดน
ใช่ไหมเนี่ยสิ จะดึง ดูนั่นก็เป็น
หมื่นกว่า
ดูอะไรก็ได้
หมื่นกว่า พอเลี้ยงอยู่ได้ในตอนนี้
มันเป็นญี่ปุ่นนะ
แต่มันแพงดี
มันเป็นญี่ปุ่น อืม
แพง
สองสี่
ซื้อรถ รถดำไปคันหนึ่ง
หกเจ็ด
เจ็ดตัวขายหมดโคม
มันหากินได้ยังโมเลย
ไปยัยขายหมดโคมหมดโคมตัวไหน
แสนหนึ่งยังวะ
แสนหนึ่งยังหวะยังว่าคือเก่า
อืมก็คือเก่า
<laughs> เจ็ดตัว วัวไทย
แสนหนึ่งนี่ได้กำไรไหมนี่
แสนหนึ่ง
เกือบบ่ได้เลย
ซื้อมาแพง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
เจ็ดตัวแสนหนึ่ง
วัวไทยล้วนๆไม่มีเขมรเลย
หัวลาวหัวลาวหัวล้าน
อ่ะงัวลาวโอ้
เมื่อเจ้ามีปิกอัพ คนงวยถ้าพ่นบ่อยๆนั่น
เออ งานรถคนจนรถผ่านเลย
อืม
ติดต่อที่เว้นได้เองใจ
ได้สิ
บ่
ได้ขาดีด้วย
โอ้ยจักจะได้ทานนึก
เออบอกนะมันบ่อยากให้ซ้ำบ่อยาก
อืม
มันหลายโทษมันดีแล้วคนขายมัน คนขายเองจะได้รถคนเดียวรถคนดีมันบ่เดี๋ยวบนแท็กซี่ก็เตือนน่ะ แท็กซี่ไปเบิด
ลงไปได้ว่าจังซี่การมันละ
ใส่กระดิ่ง ตีราคาให้แน่ <laughs> ว้างามขนาดสวยอย่างไทย อีกตัว ตัวนี้น่าจะอายุเยอะหน่อย นี่ครับไทยดงไทยแท้เลยครับนี่พี่น้องเอ้ย ไทยดงไทยแท้นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ดงแท้ดงแท้วัวไทยเรา สมัยคุณพ่อคุณแม่ของเราเขาเลี้ยงวัวแบบนี้แหละครับนี่เมื่อก่อนจะขายอยู่ที่ประมาณตัวก็ ตัวละสามพันครับสมัยแต่ก่อนนี่ สามพันสี่พันห้าพัน สมัยก่อนสมัยพ่อแม่เราเลี้ยง สมัยก่อนก็จะเลี้ยงวัวแบบนี้แหละ วัวปนว่างั้น แต่ก็สวยนะครับเนื้อแน่นดีนะครับนี่อย่าดูถูกนะครับผม วัวไทยบรรพบุรุษของพ่อแม่เรา เลี้ยงวัวแบบนี้สมัยแต่ก่อน เดินสวย นี่ผมว่าผมจะเอาคู่นี้นะครับ พี่น้องหารเท่าไรครับนี่ เอาคู่นี้นะครับผม พี่น้องว่ากันเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะมาขอมาเบิ่งใหม่เด้อ ไง เดี๋ยวขอมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวมาบอกราคาไหม ครับวันนี้ยังไม่ได้กันนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่มาต่อใหม่นะครับผม ถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ให้กินสำนันวายาน <laughs> โอ้เลี้ยงง่ายเนาะ ครับสวัสดีครับ